วันนี้เราก็มาอยู่กันในงาน InfoComm Asia 2023 จัดขึ้นที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์เป็นงานแสดงนวัตกรรมด้านภาพและเสียงระดับมืออาชีพ ที่ล้ำที่สุดในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เข้ามาก็จะเจอกับบูธ Hikvision แบรนด์กล้องวงจรปิดอันดับหนึ่งที่มีสินค้ามากมายไม่ว่าจะเป็นกล้องวงจรปิด จอ LED เครื่องสแกนลายนิ้วมือ สมาร์ทบอร์ด อินเตอร์คอม และยังมีสินค้าอื่น ๆ อีกมากมาย หากใครสนใจสินค้าสามารถติดต่อ digitalfocus ได้เลยค่ะ ภายในงานมีการแสดงนวัตกรรมด้านภาพและเสียงระดับมืออาชีพ ที่ล้ำที่สุดในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ พบกับเทคโนโลยีจากผู้ผลิตและผู้พัฒนาระบบจากประเทศชั้นนำของโลก ที่จะมาพลิกโฉมทุกธุรกิจสู่ยุคดิจิทัล พบกับนวัตกรรมอันน่าตื่นตาตื่นใจและการบูรณาการขั้นสุดของอุตสาหกรรมจากทั่วทุกมุมโลก ในงานแสดงสินค้าครั้งนี้ ภายในงานจะมีงานสัมมนาเพื่อแลกเปลี่ยนความรู้ การประชุมสัมมนาคือส่วนหนึ่งของงาน ซึ่งประกอบไปด้วยการแลกเปลี่ยนความรู้เชิงลึก การอภิปราย และการให้ข้อมูลจากผู้เชี่ยวชาญในวงการโปร AV จากทั่วทุกมุมโลก พบกับสุดยอดโซลูชันด้านภาพและเสียงระดับมืออาชีพ ก้าวล้ำไปอีกขั้น สร้างความได้เปรียบให้ทุกอุตสาหกรรม เตรียมความพร้อมสู่อนาคตดิจิทัลได้แล้ววันนี้ InfoComm Asia 2023